กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย Yuji กับ game EtheriaRestart กันอีกแล้วนะครับ โดยคลิปในวันนี้นะฮะทางผมจะมาทำการแนะนำจะว่าแนะนำดีไหมเขาเรียกว่ารีวิวกันเลยกันนะครับผมก็คือรีวิวตัวละคร combo นะฮะ combo พิเศษนะผมนั่นก็คือตัวลิเลียมนะครับผมบวกกับตัวคาชิไฟนะฮะหรือว่าตัวละคร R นั่นเองนะครับซึ่งเป็น combo มหาเทพนะครับผมที่สามารถทำการปั้นแบบ แค่ สอง ตัวชุดเดียว ต้องใช้คำว่าปั้นชุดเดียวกันแล้วกันนะผมสามารถทำการจบในส่วนของตัวดัน Inferno นะฮะของเชลได้ทุกดันนะผมด้วยระยะเวลาแค่ หนึ่ง นาทีเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมพูดเลยว่าเขาค่อนข้างคุ้มมากนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะทำเป็นนะฮะในแต่ละดันนะอาจจะต้องทำการปั้นตัวละครเยอะ หลากหลายดันนะครับผมแต่ถ้าเกิด เราทำทีมเซตเนี้ยทำทีมตัวละครเซตเนี้ยครับผมเพื่อๆสามารถทำการจบในส่วนของตัว Inferno ได้ ถ้าเกิดของถึงนะแทบทุกดันเลยนะครับผมโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับโดยจะเป็นยังไงนะครับ stat จะเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะเจาะไปทีละตัวละครนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนาย Yuji กับ game EtheriaRestart กันอีกแล้วนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนาย Yuji กับ game Etheria โดยเริ่มต้นนะครับผมตัวลิเลียมของผมเนี่ยก็จะ stat ประมาณนี้นะครับผม speed บวกเจ็ดสิบสองนะฮะ cri rate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม cri damage อยู่ที่ประมาณสามร้อยเปอร์นะครับโมดูลใช้นะเป็น Keen Eye นะครับผมบวกกับ Fury นะครับแล้วก็ตัว Fury Edge นะครับ stat จะโดยรวมประมาณนี้ของค่อนข้างแน่นนะครับผม skill นะฮะจะเป็น ห้า สี่ ห้า นะครับเอาไว้เพื่อทำการ boost damage ให้มากที่สุดนะครับผมส่วน skill สองนะครับผมก็เอาไว้ทำการเพิ่ม cri rate ด้วยนะครับ Shell นะฮะเราใช้เป็น Shell เขานะครับก็ stat ค่อนข้างตึงจัดอยู่นะครับตัวที่สองฮะก็เป็นลิลลี่นะครับผมก็พยายามทำ speed ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำมากได้นะครับโมดูลก็เน้นเป็น speed เอานะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ skill นะฮะหนึ่งเต็มสองเต็มนะครับ Shell นะครับผมก็เน้นเป็น Shell จักรกาดหรืออะไรก็ได้ที่มี speed สูงๆนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นคาชินะครับตัวนี้เนี่ยก็เน้น speed สูงนะครับเป็นตัวละครเกรด R นะเออค่อนข้างทำง่ายนะครับโมดูลก็เน้นเป็น speed แล้วก็ เอ ซี ซี นะครับทำไงก็ได้นะให้ speed สูงสุดแล้วก็ เอ ซี ซี อ่ะสองร้อยบวกบวกนะครับ skill ก็เต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครเกรด R เนาะหาค่อนข้างง่ายนะครับ Shell เนี่ยก็ใช้เป็น Shell มังกรนะอันนี้บังคับนะผมเป็น Shell มังกรใครที่ไม่มีช่อง สาม หรือว่าพวก Swift Blade อะไรพวกนี้นะผมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่ก็พยายามนะฮะทำการ boost speed ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะทำการ เร่ง turn ไม่ทันบอสนะครับตัวละคร base หลักนะผมจะเป็น สาม ตัวละครตัวนี้นะฮะส่วนที่เหลือในแต่ละดันนะฮะก็จะปรับเปลี่ยนใช้นะผมตามสถานการณ์ไปนะครับแต่หลักๆอาจจะมีอยู่ สาม ตัวละครนะครับโดยดันแรกนะผมดันนิโคนานะนะฮะตัวละครเพิ่มเติมนะฮะนอกจาก สาม ตัวละครหลักนะผมนั่นก็คืออ่าลิเลียมนะผมลิลลี่แล้วก็คาชิเนี่ยก็จะเป็น cross นะผมทำการเจาะเกราะแล้วก็ลด speed บอสนะครับซึ่งบอสตัวนี้มันจะมี mechanic ในการลด speed ตัวเองนะฮะถ้าเกิด speed ของตัวเองเนี่ยมันสูงมากเนี่ยเราจะทำการโจมตีมอนไม่เข้านะครับฉะนั้นเราใช้เป็น step นี้นะฮะ ตั้งค่าตีบอสแบบ auto อ่ะเรามาลองดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าทำการแปะ debuff นะครับปุ้งติดเจาะเกราะลด speed แล้วก็ hack นะฮะ ทำการ stun โดยคาชิแล้วก็ดึง turn กลับนะครับ จึ๊บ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  ดาบแรกครึ่งหลอดไปแล้วนะฮะ ดาบที่สองทำการ reset ultimate นะครับ ดึง turn อีกรอบนะฮะคาชินะผมเอาไว้ทำการป้องกันอีกรอบหนึ่งดึง turn ลงไปอีกนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti ของลิเลียมสับแตกนะฮะอุ้ยไม่แตกค่ะอีกนิดนึงแต่ก็แตกอยู่ดีนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะฮะตัวที่สองนะผมจะเป็นบอสชารอนนะครับซึ่งบอสตัวนี้นะฮะก็จะมี mechanic น้อยนะครับก็คือจะเป็น monster หรือว่าเป็นบอสที่ไม่ติด debuff อะไรใดๆเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยตัวคลอสที่เราทำการบอทเมื่อกี้นี้นะฮะก็จะไม่ส่งผลอะไรใดๆนะครับผมฉะนั้นเราจะไม่ใช้ครอสนะผมใน dungeon นี้นะครับซึ่งผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นดีติ้งแทนนะฮะ โดย ดีติ้งนะผมก็ใช้เป็นตัวเซต Fury Keen Eye แล้วก็ Swift Rate นะครับแต่ถ้าเกิดใช้เป็นตัวอ่า Fury Edge ได้ก็จะดีนะครับ stat จะประมาณนี้เนาะ crit rate บวกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะผมแล้วก็อ่า crit damage บวกที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมอ่าครับผมตั้งค่าไปตีบอสนะฮะเราก็ลองบวกกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับทีมแบบนี้นะผมก็ระวังอย่าให้ตัว stat ของดีติ้งนะครับผมมัน damage สูงกว่าลิเลียมนะผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลิลี่นะครับผมมันจะทำการดึงดีติ้งแทนนะฮะ reset คิวนะครับผม reset เข้าไปหนึ่งทีดีติ้งยิงซ้ำไปอีกหนึ่งที ป้าบป้าบนะครับ คาชิล็อกเตอร์ ล็อก turn ขึ้นมานะฮะแล้วก็ stun ดึง turn ไปอีกทีหนึ่งนะครับสับไปหนึ่งทีนะครับผมพัวเข้าไปครับผม ซ้ำเข้าไปหนึ่งที อ่าลิลี่ยอมเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ สับแบบดูดเลือดเข้าไป ดีติ้งช่วยยิงอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ดึง turn ด้วยตัวคาชิพร้อมกับ ultimate ซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับผมเป็นจบงานนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว dungeon ที่สองนะครับอันนี้ผมจะอธิบาย skill ของคาชิเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าคาชิเนี่ยนอกจากการที่มันสามารถทำการ stun แล้วก็ดึง turn ได้เนี่ยด้วย ultimate นะครับเขาสามารถทำการดึง turn ตัวละครที่พลังโจมตีสูงที่สุดในปาร์ตี้ของเรานะฮะดึงขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมพร้อมกับทำการ buff พลังโจมตีเนาะและยังไม่พอทำการลด cooldown ให้อีกนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าเราเล่นคู่ combo พวกนี้มันจะทำการเบิ้ล ultimate สามรอบนะครับซึ่งจะเจ็บจัดๆนะครับอ่ะ dungeon ต่อไปนะฮะนั่นก็คือตัวโฮหยานนะครับ ในส่วนของโฮหยานนะผมก็จะเป็นเซตทีมเดียวกับตัวนิโคนานะนะครับก็คือลิลลี่นะครับผมลิเลียมนะครับตัวครอสแล้วก็ตัวคาชินะครับอ่ะตั้งค่าตีบอสเหมือนเดิมเลยนะครับไปลุยเลยเนี่ย stat ทุกตัวละครเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ อ่า ultimate stun ลูกน้องแล้วก็ดึง turn กลับไปนะครับ ลิเลียมสับ ultimate เหมือนเดิมนะ ชวบเกือบครึ่งหลอดนะครับ สำรวจ ulti อีกที ดึงเดินโดยคลอสนะครับ stun แล้วดึง turn อีกทีนะครับ สับปิดท้ายด้วยลิเลียมเอายังนะฮะ สับซ้ำอีกทีทีนึงนะฮะปึ๊ด สับอีกทีนึงอ่าจบงานนะครับผมสามสิบสามวินาทีนะฮะรอบนี้สุดท้ายนะผมและท้ายสุดนะฮะ dungeon ที่ยากที่สุดใน game ณปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือเลงโกคุสุนะครับเนี่ยทีมตามนี้เลยนะผมเหมือนเดิมเดะนะครับผมก็คือลิเลียมนะฮะตัวลิลลี่นะครับคลอสแล้วก็คาชินะครับผม stat เหมือนเดิมเลยทุกๆดันนะฮะผมใช้ตัวละคร stat เดิมหมดนะครับ ตั้งค่าตีบอสเหมือนเดิมนะฮะ ลุยเลยครับ ดึงขึ้นมาแปะ debuff เจาะเกราะนะครับ stun แล้วดึง turn นะครับผมกลับไปลิเลียมทำการสับ ultimate สวบนะฮะเกือบครึ่งหลอดนะครับ โดนสับโดยเลงโกคุสุนะครับ ปื๊ดลิเซียนติ ดึง turn อีกหน่อยนึงและคาชิ stun แล้วดึง turn อีกรอบนะครับ สับโดยลิเลียมอีกหนึ่งที เลงโกคุสวนมานะครับผมสับไปหนึ่งที buff นะฮะแล้วก็สับอีกทีหนึ่ง นะครับทำการยิงนะฮะแล้วก็ทำการดึง turn อีกรอบหนึ่งโดยคาชิ สับปิดท้ายปวกนะครับผม step ประมาณนี้นะฮะรอบนี้สี่สิบวินาทีนะครับผม อ่าก็ว่าเลนโกคุค่อนข้างถึกนะครับโดยตัวละครนะฮะก็จะ easy easy ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งตัวดันเชลนะครับผมถ้าเกิดเพื่อทำการปั้นตัวละคร main หลักสามตัวเนี้ยก็ต้องพูดเลยว่าไปได้ทุกดันนะครับต้องใช้คำว่าถ้าแค่สามตัวเนาะนิโคนานะเฟมโฮหยานนะครับเลนโกคุสุนะฮะผมรวมคลอสไปด้วยแล้วกันนะครับส่วนชารอนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนคลอสนะฮะเป็นดีติ้งที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับคือเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะปั้นแค่สี่อ่ะห้าตัวแล้วกันรวมดีติ้งด้วยนะครับคุณจบได้นะทุกดัน Inferno ถ้าของคุณแน่นมากพอนะครับแค่นี้ easy โคตรๆนะฮะ คือพูดได้เลยว่านะครับโคตรคุ้มนะฮะสำหรับใครที่มีลิเลียมนะครับก็ปั้นทีเดียวจบทุกดันในส่วนของตัวดัน Inferno นะครับซึ่งมันทำให้เพื่อนนะฮะทำการฟาร์มไวด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของตัวลิเลียมเนี่ยก็จะมีนิดนึงนะผมก็คือตัวเธอจะเป็นตัวละครโจมตีเดี่ยวหนักๆนะครับแต่พอพวก dungeon module บางดันน่ะอย่างเช่นตัวโดกิโดกิเนี่ยมันต้องใช้ตัวละครโจมตีหมู่นะครับผมแล้วก็หลายฮิตนะฮะซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของลิเลียมเนี่ยไม่ได้เฉิดฉายนะครับแต่ว่าลิเลียมใช้ในตัว Aurora Inferno ได้นะครับแล้วก็ตัวเทอร์มาตอน Inferno ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของตัวรีวิวนะผมดันเชลหนึ่งนาที โดยใช้ลิเลียมและคาชินะครับ ใครสนใจนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม See you again แล้วเจอกันทุกคนนะฮะสวัสดีครับผมไปละ
Hai.